เจ็ด โรงแรมสุดหรูในประเทศไทย วิวอลังการระดับโลกที่ต้องไปสักครั้ง อันดับที่ เจ็ด โรงแรมมิเลเนียมฮิลตันกรุงเทพ โรงแรมริมแม่น้ำเจ้าพระยา พร้อมวิวเมืองสุดโรแมนติก มีสระว่ายน้ำ infinity และบาร์ชั้น สามสิบสอง ให้คุณดื่มด่ำกับบรรยากาศกรุงเทพยามค่ำคืน อันดับที่ หก ศาลาเขาใหญ่ บูติกรีสอร์ทสุด exclusive มีเพียง เจ็ด ห้องพัก ตั้งอยู่บนเนินเขาพร้อมสระว่ายน้ำส่วนตัว ให้คุณสัมผัสวิวอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่แบบ สามร้อยหกสิบ องศา อันดับที่ ห้า โรงแรมเพนินซูล่ากรุงเทพ โรงแรมหรูริมเจ้าพระยา ห้องเพนินซูล่าสวีทบนชั้น สามสิบสี่ มอบวิวสุดพิเศษ พร้อมบริการระดับพรีเมียม รวมถึงเฮลิคอปเตอร์รับส่งจากสนามบิน อันดับที่ สี่ โรงแรมแชงกรีล่ากรุงเทพ โรงแรมสุดหรูที่ผสานวิวแม่น้ำเข้ากับบรรยากาศสงบสุข ห้องกรุงเทพวิง Presidential Suite มอบมุมมองแม่น้ำที่งดงาม พร้อมร้านอาหารระดับมิชลิน อันดับที่ สาม Six Senses ยาวน้อย ภูเก็ต พูลวิลล่าส่วนตัวบนเกาะยาวน้อย ให้วิวทะเลอันดามันและอ่าวพังงาที่น่าตื่นตาตื่นใจ พร้อมอาหารออร์แกนิก และกิจกรรมแนวธรรมชาติสุดพิเศษ อันดับที่ สอง Four Seasons เต็นท์แคมป์สามเหลี่ยมทองคำ เชียงราย เต็นท์หรูท่ามกลางธรรมชาติ พร้อมวิวสามเหลี่ยมทองคำสุดอลังการ มีกิจกรรมสุดพิเศษ เช่นอาบน้ำช้าง ลอยแพไม้ไผ่ และเดินป่าศึกษาธรรมชาติ อันดับที่หนึ่ง โซเนวาคีรี เกาะกูด รีสอร์ทหรูระดับโลกที่ผสมผสานความเป็นธรรมชาติกับความหรูหรา ไฮไลท์คือ Treepod Dining ที่ให้คุณรับประทานอาหารบนต้นไม้ พร้อมวิวทะเลสุดตระการตา